สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมา test ระบบแล้วก็รีวิวการใช้งานของกล้องตัวนี้นะครับเป็น Nikon Coolpix นะครับ S3300 นะครับสภาพ body โดยรวมถือว่ายังสวยเลยนะครับ ไม่มีแตกหักใดๆนะครับมีสายคล้องข้อมือนะครับแล้วก็มี แบตเตอรี่นะครับเป็นแบตแท้เลยนะครับพร้อมกับ Memory Card ขนาด4 จิกนะครับให้ไปนะครับ เวลาใส่แบตเข้าไปเขาก็จะมีเครื่องหมายบอกด้านในนะครับ เวลาเปิดกล้องเรากดตรงนี้นะครับผม นะครับ ตอนนี้เขาจะถามให้ตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับถ้า เรา จะตั้งค่าก็กด นะครับ เข้าไปเลยนะครับพวกวันที่เวลาภาษานะครับอย่างนี้นะครับถ้าไม่ตั้งก็กดยกเลิกไปแบบผมนะครับ ตอนนี้เป็นโหมดแรกนะครับจะเป็นโหมด auto นะครับที่เตือนนี้เตือนให้เราไปตั้งค่าเวลานะครับ ถ้าเรายังไม่ได้ตั้งนะครับ เวลาเราจะกดถ่ายนะครับให้เรากดลงไปก่อนครึ่งหนึ่งนะครับ กล้องจะจับโฟกัสให้แบบนี้นะครับแล้วกดย้ำไปทีหนึ่งนะครับ กล้องก็จะถ่ายให้นะครับ ภาพนี้สวยแน่นอนนะครับ ขอแจ้งตำหนิไว้หน่อยนะครับเวลาเราซูมเข้าไปสุดอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ จะเห็นฝุ่นบริเวณตรงนี้นะครับ เป็นฝุ่นบางๆนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆถ่ายที่ระยะแบบซูมไม่เยอะนะครับหรือว่าที่ระยะปกติไม่เห็นฝุ่นนะครับผม นะครับขอแจ้งเป็นตำหนิไว้นะครับการซูมเข้าซูมออกปกติดีนะครับ ไม่ติดขัดใดๆครับ ส่วนถัดมานะครับก็จะพามาดูที่โหมดถัดไปนะครับกดคำว่าสกรีนตรงนี้ได้เลยนะครับพอเราเลื่อนลงมานะครับก็จะเจอพวก โหมดต่างๆนะครับก็จะมีพวกโหมดถ่ายบุคคลด้วยนะครับพอเราเลื่อนขวาเข้ามานะครับ ถ่ายบุคคลถ่ายสัตว์เลี้ยงพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นพวกถ่ายอาหารนะครับผมยกตัวอย่างถ่ายบุคคลนะครับพอเราเข้ามาสู่ในโหมดนี้นะครับเราจะสามารถตั้งค่าเปิดปิดแฟลชได้เยอะมากขึ้นนะครับผมจะเปิดแฟลชไว้ตลอดนะครับ จะลองยิงแฟลชให้ดูนะครับ แฟลชทำงานปกตินะครับแล้วก็ ถือว่าชาร์จได้ไวเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้แฟลชนะครับ เราจะพาไปดูที่โหมดอีกนะครับกดคำว่าสกรีนเข้าไปนะครับพอเราเลื่อนลงมานะครับแถบด้านซ้ายสุดก็จะเป็นโหมดต่างๆนะเพื่อนๆสามารถเข้าไป เลือกใช้งานได้นะครับส่วนตัวนี้นะครับเอาไว้ถ่ายวิดีโอนะครับเพื่อนๆ กดที่ปุ่มสีแดงนะครับเข้าไปก็จะเริ่มอัดวิดีโอเลยนะครับ ในการอัดวิดีโอนะครับสามารถซูมเข้าซูมออกได้ด้วยนะครับ เมื่อเราอัดวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้ทำการกดที่ปุ่มสีแดงตัวนี้นะครับ กล้องก็จะบันทึกไว้ให้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเอาไปดูรูปภาพนะครับกดเข้าไปนะครับก็จะเป็นรูปภาพที่ ผมถ่ายไปเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวจะเอาไปถ่ายเพิ่มเติมมาแล้วก็จะแนบรูปภาพให้เพื่อนๆดูนะครับว่ากล้องนั้นได้รูปภาพประมาณไหนนะครับ แต่ถ้าอยากดูเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ผมถ่ายนะครับสามารถเข้าไปดูได้ใน Instagram นะครับ พิมพ์ชื่อกล้องรุ่นนี้เข้าไปได้เลยนะครับก็จะมีหลายๆท่านได้รีวิวไว้นะครับหรือว่าเข้าไปดูในแอป Lemon 8 ได้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นปุ่มเมนูนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาตั้งค่าต่างๆได้นะครับ พวกวันที่เวลาภาษาอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ตอนนี้ใช้รูปภาพนะครับ ตัวนี้เป็นบวกลบชดเชยแสงนะครับ ตัวนี้เป็นถ่ายมาโคร ตั้งเวลาถ่ายแล้วก็เปิดปิดแฟลชนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ก็ถ้าผมพูดขาดตกบกพร่องตรงไหนไปนะครับ ให้ข้อมูลตรงไหนเร็วไปหรือว่าพูดไม่ชัดเจนนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ใน YouTube ใน Google นะครับ จะมีหลายๆท่านได้รีวิวไว้นะครับสำหรับผมก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ